สวัสดีครับวัยรุ่นทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกเส้นทางการรวยทางลัดของผมนะครับ อยากเป็นเศรษฐีหรือเป็นสุลต่านอย่างผมนะครับ เราต้องมีเคล็ดลับในการลงทุนนะครับ นี่ดูนะครับเนี่ยงวดวันที่1 มิถุนายนนะครับ1 มิถุนายนนะครับ ทั้งหมดก็รวบรวมได้มานะครับ วันนี้ไปตะเวนหามาได้ประมาณ200ใบนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ4 โมงเย็นวันนี้นะครับ จะเปลี่ยนชีวิตผมนะครับ จากคนที่จนๆอย่างผมจะกลายเป็นเศรษฐีสุลต่านชั่วข้ามคืนนะครับ ก็เลขทั้งหมดที่ซื้อมานะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมั่วๆแบบว่าคนอื่นเขาทำกันนะบอกเลยว่าทุกเลขที่ซื้อมาเนี่ยผมคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับ ออกจากความฝันของผมมาทั้งหมดนะครับ ฝันวันละ20-30 เลขนะครับ คือปกติแทบไม่ได้นอนนะครับ ใช้เวลาฝันทั้งหมดเลยนะครับ แทบไม่จะไม่ได้หลับนะครับ ไม่หลับเราจะฝันยังไงวะ หลับก็แหละบอกเลยว่าอาจารย์ไหนเด่น อาจารย์ไหนดังเลขเด็ดเลขดังทั้งหมดอะรวมอยู่ในนี้นะครับ มันต้องถูกแน่นอนอยู่ที่ว่าผมจะได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยลงทุนประมาณ200กว่าใบก็ ไม่กี่บาทนะครับ ก็ เทียบไม่ได้หรอกกับเงินที่จะได้หลังจากนี้นะครับ ลงทุนแค่หลักหมื่นได้คืนหลักล้านครับ เปอร์เซ็นต์ถูกของผมอะเรียกได้ว่า 70-80% นะครับ ซื้ออย่างมีคุณภาพนะครับ เลขที่ซื้อนี่วิเคราะห์มาอย่างดี ไม่ถูกให้มันรู้ไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ น้องๆหนูๆหรือผู้ชมทางบ้านครับ อย่าหาทำตามนะครับ ดูผมอย่างเดียวพอนะครับ ให้ผมเจ็บคนเดียวพอนะครับ มาลุ้นกันว่าจะเป็นเศรษฐี หรือ จะไม่มีอะไรเหลือนะครับ นี่คือเงินทั้งชีวิตของผมที่เก็บมานะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลา บ่าย 3:41 นาทีนะครับ ก็เป็นเวลาที่ใกล้จะออกรางวัลแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีลอตเตอรี่อยู่ ทั้งหมดนะครับ337 ใบนะครับ นี่ครับ ทั้งหมด337 ใบนะ มาลุ้นกันว่า วันนี้จะได้กิน ชาบูหรือกินมาม่านะครับ ผมจะมาตรวจให้ดูนะครับว่า ลงทุนทั้งหมดเนี่ยจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ทุกคนไม่ควรลงทุนตามนะครับ ปล่อยให้ผมเจ็บคนเดียวก็พอนะครับ แต่ไม่แน่ผมอาจจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ก็ได้นะครับ วันนี้ครับ ก็เป็นเวลา บ่าย 3:54 นาทีแล้วนะครับ หวยก็ออกมาแล้วนะครับแต่ยังเหลือรางวัลที่1นะยังไม่มานะ เดี๋ยวรอรางวัลที่1แป๊บนึงนะครับ2ตัวออก45นะครับ มาดูว่า จะมีไหมแต่ผมจำได้ผมซื้อ45นะ1ใบแต่ไม่รู้ว่ามีในนี้อีกหรือเปล่านะครับจำได้ว่าซื้ออยู่45เดี๋ยวมาตรวจนะครับ ผมจะตรวจใน แอปของทางกองฉลากครับนะครับ GLO Lotto นะครับแต่แอปเนี้ยส่วนมากจะช้า กว่าจะ อะไรได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะตรวจได้แล้วหรือเปล่า ยังนะครับยังอยู่ในช่วงระหว่างประกาศการออกรางวัลนะครับ มาลุ้นว่าวันนี้ผมจะรวยหรือเปล่านะผมตื่นเต้นมากเลยครับตื่นเต้นไม่รู้ว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ แต่45มีแน่นอนนะจำได้ว่าได้ซื้อไว้แต่ไม่รู้ว่ามีกี่ใบนะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะตรวจรางวัลแล้วครับตอนนี้ก็ บ่าย 3:57 นาทีนะครับก็ เข้าแอปของทางกองสลากเขาเลยนะครับจะได้มั่นใจนะครับ ผมจะตรวจกองไหนก่อนดีวะ เอากองนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ้าวอยู่ระหว่างการออกรางวัลอีกแล้วอะไรวะ เมื่อกี้เหมือนจะตรวจได้อยู่เลย วิธีตรวจในแอปนี้ก็ไม่ยากครับใช้เป็นการสแกนเอานะครับ สแกนแบบนี้นะ แต่ว่าตอนนี้ ยังตรวจไม่ได้อีกเลย รอกันนะ แต่รู้แล้วแหละรางวัลที่1ออกอะไรนะครับ ตอนนี้ก็เข้าแอปได้แล้วนะครับหลังจากที่แบบว่า รอนานมากนะครับตอนนี้ก็ 4:30 แล้วนะครับ มาเริ่มตรวจใบแรกกันครับใบแรกของเรา126730นะครับ ผมจะใช้การตรวจแบบสแกนนะครับถ้าสแกนไม่ได้ก็ค่อยกรอกหมายเลขเอานะครับ ใบแรกของเรา สแกนยากเหมือนกัน เดี๋ยวนะ หวยปลอมเปล่าวะ กรอกหมายเลขก็ได้นะครับ ไม่ถูกนะ Nope. เดี๋ยวผมตรวจแบบว่า ทีละ5ใบดีกว่านะครับ เราสามารถกรอกได้ทีละ5ใบนะ9 7 9 6 2 6 5 2 6 6 5 4 5 7 0 7 8 4 9 0 4 7 3 0 9 0 4 3 2 1 6 4 5ใบแรกไม่ถูก ถูก ถูก ไม่ถูก นี่นะครับ ถูก2ตัวแล้วนะครับ 45 นะครับ เก็บไว้ก่อน แยกไว้ก่อนนะ ไอ้ที่ถูกแยกไว้ก่อน
1ใบต่อไปนะคะ นี่แกะก่อน771ไม่ใช่711 554 349 859 237 184
ไม่ถูก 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 ไม่ถูกสักใบ อย่าไปยอมแพ้นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับทุกคน ใบต่อไปนะครับ
เดี๋ยวแกะแม็กก่อน อันนี้เขาเย็บรวมกันมา8 8 8 8 6 7 7 6 8 7 6 9 6 7 เราต้องมีความหวังนะครับเราต้องสู้กับความหวังนะครับ7 4 5 4 7 4นี้5 7 9 8 2 4แล้วก็มี0 5 1 1 5 4 5 3 3 8 3 1 5 3 3 8 3 1
กดไปแล้วไม่ถูกรางวัล ไม่ถูกรางวัล ไม่ถูกรางวัล ผมว่ามันถูกยากเหมือนกันนะรางวัลเนี่ย มาดูว่า337ใบอะมันจะถูกกี่ใบนะ แต่ที่แน่ๆได้1ใบแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะกำไรหรือขาดทุนนะครับ ตอนนี้เหงื่อเริ่มออกแล้วนะครับ 5 4 2 6 6 6 6 4 2 7ทำใจดีๆไว้นะ เผื่อถูกรางวัลใหญ่นะ 2 5 8 5 3 6 แต่รางวัลที่1อ่ะไม่ถูกแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นเศรษฐีดูไบแล้วนะครับ 7 5 2 8 3 8 8 1 ลุ้นไม่ถูกรางวัล ไม่ถูก ไม่ถูก โอ้ กี่ใบแล้ววะเนี่ย ไม่ถูกเป็นปึกแล้วนะครับ เกิดข้อผิดพลาดใน ความไม่สะดวก แอปล่มอีกแล้วนะครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ล่มยังไงนะ เป็นแอปที่ชอบล่มมากครับงวดที่แล้วผมก็กว่าจะเข้าได้ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับมาแล้ว ไม่ถูกรางวัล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  เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย เหลือเยอะ ไม่ถูกรางวัลไม่ถูกรางวัล ไม่ถูกนะครับตามคาด มันต้องมีสักใบแหละเฮ้ย372เฮ้ยไม่ใช่ใช่บัว เริ่มหายใจติดๆขัดๆแล้วนะครับตอนนี้ครับทุกคนผมจะถูกไหมเนี่ย ชุด2ใบเนี่ย แอร์ก็ว่าเย็นนะทำไมมันร้อนจังวะ 5 0 6 7 4 7 6 5 9 6 4 0 6หน่อย3ตัวก็ยังดี ไม่ถูกรางวัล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  คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ มาลุ้นกันว่า ผมจะถูกหวยหรือเปล่า ไม่ถูกครับ แต่ก็ยังไม่ท้อนะครับ มันต้องมีถูกบ้างแหละเนาะซื้อเยอะขนาดนี้ ไม่เป็นไรนะงวดหน้าลองซื้อใหม่ ครับ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถูกนะครับถูกนะครับเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหน ถูกรางวัล เลขท้าย3ตัวนะครับ314 723เฮ้ยบอกแล้วครับมันต้องมีนะครับโถโถอีก1ใบนะ
เหมือนตรวจไปเครียดไปนะ สองชุดนะอันนี้4ใบ เอาดิเอาดิเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยหมุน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 นานอย่างเงี้ยหมุนนานอย่างนี้บอกเลยว่ามีลุ้นนะลุ้นเข้ารางวัลใหญ่ไม่ถูกไม่ถูก ไม่เกี่ยวหมุนนานไม่เกี่ยวนะไม่เหมือนลอตโต้ที่ผมเคยปั่นสล็อตเลยครับ ปั่นสล็อตนี่นานๆนี่มีลุ้นนะครับ9 4 7 7 4 4 6 4 2 9 ซื้อหวยก็ยากแล้วนะตรวจหวยนี่แบบยากยิ่งกว่านี่ก็ชั่วโมงนึงแล้วนะครับ ก็ยังตรวจไม่หมดสักทีนะครับ ก็อย่างว่านะครับเพราะมันเป็นการลงทุนนะครับการลงทุนเหมือนการทำงานเราครับเนี่ยเราทำงานทั้งวันเราแบบว่าก็ได้เงินมาเนาะอันนี้ผมก็นั่งตรวจหวยทั้งวันนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะได้เท่าไหร่
เอาน้อยเอาน้อยเอาน้อยไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก เออได้อย่างนี้สิ มันเริ่มบางแล้วนะเพื่อน คือผมจะบอกว่าหวยทั้งหมดนะครับไม่ใช่ของผม <laughs> แต่คนเดียวนะครับถ้าของผมคนเดียวนี่ ไม่ซื้อขนาดนี้หรอกครับเป็นของเพื่อนๆที่ฝากไว้นะครับ 9 โอ้ ก็ยังไม่ถูกเลย ถ้าทั้งหมด337ใบนะถูกแค่2ใบนะ ตายครับตายกับตายนะครับ ตายก็ดีกว่านะ รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว แอร์ก็เย็นนะบ้านมันร้อนวะ เฮ้ย เฮ้ย ผมว่า ใบนี้นะครับทุกคน45 45นะครับถูกนะครับโอ้โห ช่วยชีวิตมาช่วยชีวิตนะครับ4ใบ4ใบเท่าไหร่วะ 8,000 เนี่ย บวกหมื่น 60,000 กว่าบาท ลงทุนทั้ง 30,000 เดี๋ยวลุ้นก่อนตรวจก่อนนะนี่ยังไม่ได้กรอกนะแค่เห็น45นี่ผมรู้เลยว่าถูกนะ บวกอีก1อันนะครับ8 2 2 6 4 5นี่เนี่ยถ้าตรวจแล้วแบบขึ้นตัวอย่างนี้นะโหโคตรมีกำลังใจเลยนะ ผมลืมไปแยกไป ถูก รางวัลละ 2,000 บาทนะ2ใบก็ ชุดละเป็นหวยชุดไงชุด2ใบก็ ชุดละ 4,000 ก็ได้ 8,000 นะครับเมื่อกี้ เฮ้ยได้มา 8,000 ก็ยังดีวะ ตีตื้นหน่อยตีตื้นขึ้นมาหน่อยนะครับ 1 1 6 2 5 ใบสุดท้ายของเราไม่ถูกนะครับทุกคน หมดแล้วนะ หวยหมดแล้ว นี่นะผมจะให้ดู กองมะเร็งเทนเทอร์เนี่ยนะฮะ เห็นไหมครับเดี๋ยวผม กดโฟกัสอ่ะ นี่คือ หวยที่ไม่ถูกนะครับทั้งหมด337ใบนะครับ ถูกอยู่แค่1 2 3 4 5 6 7 6 6ใบอะ ถูกรางวัลแค่6ใบนะครับ โอ้โหเดี๋ยวก่อน ผมขอพูดหน่อย ผมขอพูดสักหน่อยนะฮะ นี่คือรางวัลที่ถูกนะ ผมไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วนะครับ
Nope.
ผมหมดความตื่นเต้นไปแล้ว ถูกอยู่6ใบ 4,000 4,000 12,000 16,000ได้คืนมา ได้เงินจากที่ถูกรางวัลนะครับ 16,000 บาทนะครับนี่ยังไม่หักภาษี 1.5% นะที่ว่าไปขึ้นเงินนะครับ กับ ที่เหลือ นะ300กว่าใบถูกอยู่6ใบ ใส่หม้อต้มแดกแม่งเลยครับวันนี้ฮะ ผมว่าเป็นอาหารที่แบบว่าอร่อยมากนะฮะ งวดวันที่1มิถุนายนนะฮะ งวดวันที่1มิถุนาก็สรุปแล้วว่าการลงทุนไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ซื้อ337ใบเป็นเงินเท่าไหร่ไปคิดดูกันเอาเองนะครับ ถูกได้เงินกลับคืนมา 16,000 บาทยังไม่หักภาษีนะตีไป 16,000 แล้วกันหักไม่กี่บาทหรอกนะครับ เศร้าเศร้าเลยวะ คิดว่างวดหน้าผมจะซื้อไหม ก็ซื้อเหมือนเดิมนะ สักวัน จะต้องเป็นวันของเราสำหรับคลิปนี้ ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชาบูไม่ต้องแดกแล้วนะครับ ต้มมาม่ากินนะครับมาม่าก็ไม่มีตังค์จะซื้อแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน